สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเรารายการพาคิด
พาคิด
ทราบกันไหมคะว่าการรับประทานอาหารของเด็กและการจัดอาหารมีความสำคัญอย่างไร ถ้าเด็กนะคะบริโภคอาหารไม่ได้สัดส่วนกับความต้องการของร่างกายในแต่ละวันนะคะ หรือไม่ได้รับสารอาหารครบถ้วน จะทำให้การทำงานของร่างกายผิดปกติค่ะ อาจเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆ หรือเกิดภาวะทุพโภชนาการ และถ้ารับประทานอาหารไม่เพียงพอนะคะ จะทำให้ขาดสารอาหารค่ะ แต่ถ้าได้รับสารอาหารมากเกินไปนะคะ อ่ะร่างกายนะคะก็จะทำให้เกิดภาวะโภชนาการเกิน หรือโรคอ้วน และทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาค่ะ เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตค่ะ ภาพข้างต้นนะคะเกิดจากการที่เด็กนะคะรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมในปริมาณที่มากเกินไปค่ะ
อาหารที่ไม่ควรให้เด็กรับประทานนะคะ ได้แก่ อาหารที่มีส่วนผสมของแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานสูง
ได้แก่ อาหารฟาสต์ฟู้ด ไส้กรอก เบเกอรี่ ขนมขบเคี้ยว เป็นต้นค่ะ หากผู้ปกครองและผู้ดูแลนะคะ จัดอาหารด้วยเมนูข้างต้นนะคะ ให้เด็กรับประทาน จะทำให้เด็กนะคะ มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ค่ะ และทำให้เกิดภาวะโรคอ้วนค่ะ
จากข้อมูลระบบรายงานกระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พบว่าเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีในประเทศไทยนะคะ มีปัญหาโภชนาการก็คือมีภาวะเตี้ย อ้วนผอมตามลำดับค่ะ การจัดอาหารมีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย สมอง ระบบประสาท และสติปัญญานะคะ รวมทั้งพัฒนาการทางด้านอารมณ์ บุคลิกภาพ และการจัดอาหารที่เหมาะสมนะคะ จะส่งเสริมพัฒนาการในด้านต่างๆของเด็กด้วยค่ะข้างต้นนะคะ
จากการดูคลิป
ท่านอยากจะมีบุตรหลานที่รูปร่างอ้วนหรือว่าสมส่วนกันคะ ท่านคงอยากจะมีบุตรหลานที่มีรูปร่างสมส่วนและมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยกันใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราหวังว่าผู้ปกครองและผู้ดูแลควรจะให้ความสำคัญกับการจัดอาหารให้กับบุตรหลาน ส่วนคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะว่า การดูแลอาหารเพื่อลูกหลานแข็งแรงสมวัยค่ะ